ก่อนการใช้รถประจำวัน ควรตรวจสอบสภาพรถทั่วๆไป เริ่มจากเดินดูรอบๆรถตรวจสภาพตัวถังภายนอกก้มดูใต้ท้องรถ เพื่อหารอยรั่วซึมของน้ำมันจากเครื่องยนต์ เกียร์ เฟืองท้าย พวงมาลัยพาวเวอร์ เบรก คลัตช์ น้ำหล่อเย็นและน้ำมันเชื้อเพลิง ถ้าพบรอยรั่วบริเวณใด ให้ตรวจระดับน้ำหรือน้ำมันในจุดนั้นๆแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ตรวจสภาพยางบริเวณหน้ายาง ต้องไม่มีรอยแตกร้าวเสียหายหรือสึกหรอผิดปกติ ต้องไม่มีสิ่งแปลกปลอมอื่นใด เช่นโลหะหรือตะปูติดอยู่บริเวณหน้ายางและแก้มยาง รวมทั้งต้องไม่มีก้อนหินอยู่ระหว่างแก้มยางคู่ล้อหลัง วัดลมยางด้วยเกจวัดลม ถ้าความดันลมยางไม่พอ ให้เติมตามค่าที่กำหนดในคู่มือการใช้รถ ตรวจสภาพการล็อกของยางอะไหล่ และลมยางต้องเติมให้มากกว่าปกติเล็กน้อย ตรวจสภาพความผิดปกติของกระทะล้อ ตรวจการหลวมคลายของน็อตล้อทั้งหมด โดยใช้ค้อนแบบปลายแหลมเคาะ ตรวจการอุดตันของครีบหม้อน้ำและอินเตอร์คูลเลอร์ ถ้าพบว่าสกปรกให้ทำความสะอาดด้วยการใช้ลมเป่า ตรวจเช็คน้ำหล่อเย็น ถ้าระดับลดลงให้เติม สำหรับน้ำหล่อเย็น ควรใช้น้ำยาเติมหม้อน้ำผลิตภัณฑ์ของบริษัทฮีโน่ ตรวจระดับน้ำที่หม้อพักน้ำให้ถูกต้อง ตรวจระดับน้ำฉีดล้างกระจกบังลมหน้า ให้อยู่ในระดับปกติ ทดลองใช้งานสวิตช์ฉีดน้ำล้างกระจก และสวิตช์ปัดน้ำฝน ตรวจระดับน้ำมันคลัตช์ ต้องอยู่ระหว่างขีดสูงสุดและต่ำสุดจึงจะปกติ จากนั้น เป็นการตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่อง โดยการดึงเหล็กวัดออกมา แล้วเช็ดน้ำมัน ใส่กลับเข้าไปจนสุด และดึงออกมาอีกครั้ง ถ้าระดับน้ำมันอยู่ระหว่างขีดสูงสุดและต่ำสุด ถือว่าปกติ ตรวจดูสีจากอุปกรณ์ชี้สภาพกรองอากาศ จะต้องเป็นสีเหลืองในสภาวะปกติ ตรวจระดับน้ำมันเบรกในกระปุก ต้องอยู่ระหว่างขีดสูงสุดและต่ำสุด จึงจะปกติ ดึงห่วงถ่ายน้ำเพื่อตรวจสภาพกรองความชื้น ตรวจแบตเตอรี่ โดยดูระดับน้ำกรด ต้องไม่ต่ำกว่าขีดระดับต่ำสุด ตรวจเช็คสภาพความตึงและความเสียหายของสายพาน ตรวจสอบระยะฟรีเบรก ให้อยู่ในระยะมาตรฐานที่ สิบสามถึงยี่สิบ มิลลิเมตร ตรวจสอบระยะฟรีคลัตช์ จะรู้สึกมีแรงต้านสองจังหวะ ระยะบนสุดแป้นคลัตช์จนถึงแรงต้านระยะที่สองคือระยะฟรี ตรวจสอบระยะฟรีพวงมาลัย โดยการตั้งล้อหน้าให้ตรง แล้วหมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายและขวาโดยล้อจะไม่ขยับ ขอให้ท่านดำเนินการตรวจเช็ครถประจำวัน ก่อนใช้งานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถ